วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาดูใจนะครับอินทรีเต่านะครับว่า พี่เต่าของเราเนี่ยนะจะกล้าดำเนินคดีกับผบ.ตร.ซึ่งเป็นผู้บัญชาของท่านเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับผบ.ตร.ต่อศักดิ์เนี่ยท่านไม่ธรรมดานะครับท่าน8ปี8ตำแหน่ง นะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ8ปี8ตำแหน่งคืออะไรนะก็เลื่อนยศมาตลอดทุกปีนะครับไม่มีใครสามารถทำได้นะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทางการเมืองเขาเรียกว่าตั๋วช้างตั๋วแมมมอสอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับบางคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจบางคนนะนี่ผมพูดแทนใจตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับหรือชั้นผู้ใหญ่บางท่านเลยดีกว่า บางคนนะครับ8ปีนะครับยังอยู่ในตำแหน่งเดียวไม่ขยับไปไหนเลยนะครับเป็นรองผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้นเป็นผู้กำกับก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับแต่คนนี้นะครับกับ เติบโตได้ทุกปีทุกปีนะครับตั้งแต่ผู้กำกับมาเป็นรองผู้การเป็นผู้การเป็นรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการนะครับเป็นผู้บัญชาการเสร็จเป็นผู้ช่วยเป็นรองแล้วก็เป็นผบ.ตร.โอ้โห ทุกปีเลยนะครับไม่รู้ว่าเก่งกาจมาจากไหนนะครับเนี่ยแหละคนคนนี้แหละนะครับที่ ท่านอินทรีเต่าจะต้องปราบนะครับเพื่อจะทำให้สังคมตำรวจเนี่ยดีขึ้นนะครับจะได้ไม่มีการใช้เส้นใช้สายในการฝากฝังกันด้วยนะครับเราก็ทราบกันดีครับว่า บิ๊กต่อเนี่ยนะ ท่านเป็นน้องชายของใครนะครับบางคนก็อาจจะไม่กล้าดำเนินคดีหรอกนะครับแต่ว่าวันนี้นะสังคมจับตาดูอยู่ครับถ้าท่านไม่ทำอะไรนะก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่กล้าจริงอย่างที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์มาตลอดนะครับวันนี้ผมเอาเหยื่อมาป้อนเลยนะแล้วรอดูว่า ตำรวจปปป.เนี่ยจะทำยังไงต่อไปครับผมสำหรับพี่เต่าเหรอ ตอนนี้เหรอครับก็ยังให้อยู่ 20-30% นะครับตอนนี้นะครับพี่เต่านะครับส่วนคณะกรรมการเราไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทำไมถึงไม่มีการแบบเหมือนประสานเข้ามาล่วงหน้าคะพี่
ก็คิดว่าประสานเข้ามาท่านก็ไม่ไปอยู่รอเพราะผมอยู่แล้วนะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เข้ามาตามเรื่องแล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเข้ามานะครับปรากฏว่าลงไปหานะลูกน้องบอกอยู่ชั้นบนขึ้นไปหาข้างบนก็บอกว่าไม่อยู่นะครับ ก็เขาก็ไม่ได้อยากเจออยู่แล้วนะครับ
คิดว่าทำไมถึงแบบเลี่ยงเป็นการเลี่ยงเหรอคะพี่หรือ
ก็คงอาจจะอิ่มแล้วไม่อยากจะกินเหยื่อที่ผมมาเอามาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็เลยหลีกเลี่ยงไม่อยากจะเจอ
ทั้งเรื่องเส้นเงินเดิมที่พี่เคยเอามาให้ค่ะมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลยอันนี้เอามาให้ใหม่อีกแล้วมันยังไงพี่
ก็เราก็ยัดไปเรื่อยๆครับนะเอาเหยื่อมาให้เรื่อยๆนะครับก็จะให้สังคมได้ช่วยตัดสินเลยนะครับว่าเนี่ยเอามาให้ขนาดนี้แล้วนะนี่ขนาดว่าแบ่งเบาภาระการทำงานของตำรวจไปต้องเยอะแล้วนะครับก็จะรอดูว่า ท่านจะยังไงต่อไปจะทำหรือเปล่านะครับถ้าเกิดท่านไม่ทำเนี่ยทุกคนก็ดูออกแล้วนะว่ามันจะมีการช่วยเหลือกันเองนะครับเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับหรือว่าอะไรยังไงเราดู action แต่ละคนเนี่ยเราก็พอที่อนุมานได้แล้วนะครับกับคดีบิ๊กตำรวจคนนี้นะครับซึ่งมีข่าวคราวไม่ถูกกันมาตลอดนะครับโอ้โหท่าน fight จัดทำเป็นคนตรงนะครับแต่พอมาบิ๊กตำรวจคนนี้ซึ่งท่านรู้จักสนิทสนมนะครับแต่ท่านเงียบหายไปเลยไม่มาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับไม่มาทำอะไรทั้งนั้นนะอันนี้เราก็พอจะเดากันได้แล้วนะครับว่าตรงเฉพาะคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตรงหรือเปล่านะครับ